สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับวันแล้วก็คูเปอร์นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็มาเจอกับเราสองคนช่องน้อยๆ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่กดไลค์ให้กับวิดีโอแล้วก็ติดตามนะคะ ทุกคนยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่เอ็นดูคูเปอร์นะคะ Look at you baby you so cute and you so handsome you so adorable baby mommy love you so much นี่เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของวัน <laughs> เมื่อเมื่อวานเนาะเราก็มีการพูดถึงการภาษีนำเข้าที่ทรัมป์มีการประกาศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ เรามาดูนะคะว่าวันนี้มีข่าวเนี่ย หรือข้อมูลเกี่ยวกับภาษีศุลกากรของทรัมป์นะคะมีแนวโน้มที่จะกระทบราคาในเจ็ดอุตสาหกรรมอย่างไรบ้างนะคะ ก็เขามีพูดในอืมนะคะข่าวนี้นะคะ ก็วันจันทร์นะคะทรัมป์ได้ประกาศแผนการที่จะกำหนดภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับสินค้าจากแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกนะทุกคน อย่างที่เราทราบกันนะคะแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกเนี่ยเป็นคู่ค้ารายใหญ่ของสหรัฐอเมริกาคิดเป็นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการค้าของสหรัฐแคนาดานะคะยังเป็นหนึ่งในประเทศที่พึ่งพาการค้ามากที่สุดในโลกนะคะโดยร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของการส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกา ดังนั้นภาษีศุลกากรที่สูงขึ้นก็จะมีผลกระทบอย่างมากต่อเศรษฐกิจของแคนาดานะทุกคน ทีนี้เรามาดูนะคะ เขาบอก เอ็น บี ซี News <laughs> ก็มีการรายงานนะคะว่าหากมีการกำหนดภาษีศุลกากรอาจทำให้ชาวอเมริกันนะคะเสียค่าใช้จ่ายประมาณ เจ็ดสิบแปดพันล้านดอลลาร์ต่อปีนะคะโดยสินค้าในชีวิตประจำวันก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นนะคะทุกคนก็มาดูนะคะว่าหมวดหมู่ผลิตภัณฑ์หลักเจ็ดประเภทที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะอันที่หนึ่งนะคะในเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ ชิ้นส่วน ยานยนต์อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งแคนาดาและเม็กซิโกเนี่ยเป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่ของยานพาหนะแล้วก็ <laughs> ชิ้นส่วนนะคะและรถยนต์หลายคันที่ขายในสหรัฐอเมริกาประกอบในประเทศเหล่านั้นนะคะหรือใช้ส่วนประกอบที่มาจากทางเม็กซิโกหรือแคนาดานะคะนักวิเคราะห์ประเมินนะคะว่าภาษีศุลกากรสามารถเพิ่มราคารถยนต์ใหม่ได้ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน ดอลลาร์นะคะโดยชิ้นส่วนต่างๆเช่นเครื่องยนต์ระบบเกียร์แล้วก็ยางจะแพงขึ้นชิ้นส่วนทดแทนจะมีราคาแพงขึ้นเนื่องจากภาษีศุลกากรนะคะอันดับที่สองนะคะผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรมาดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกนะคะยังเป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตรรายใหญ่ไปยังสหรัฐอเมริกานะคะรวมถึงผลไม้ผักเนื้อสัตว์แล้วก็ผลและผลิตภัณฑ์นมภาษีศุลกากร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้วัตถุดิบหลักในชีวิตประจำวันนะคะอย่างเช่นอะโวคาโดมะเขือเทศเนื้อวัวแล้วก็ชีสนะคะจะมีราคาแพงขึ้นสำหรับผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกานะคะ การส่งออกเนื้อวัวของแคนาดานะคะในทุกตลาดคาดว่าจะมีทั้งหมด ห้ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน ตันในปีนี้นะคะ โดยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีไว้สำหรับลูกค้าในสหรัฐอเมริกา ปีที่แล้วนะคะสหรัฐนำเข้าอะโวคาโดมูลค่า สองจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์จากเม็กซิโกนะคะสหรัฐอเมริกาอันนี้เป็น รายงานจากกรมวิชาการเกษตรนะคะ สองจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์จากเม็กซิโกนะคะอะโวคาโดนะคะทุกคน วันก็ชอบกินนะ <laughs> แพงไหมก็ถือว่า ไม่แพงมากพอราคาพอพอจับต้องได้นะทุกคน ชอบกินด้วยนะต่อไปอิเล็กทรอนิกส์นะคะอิเล็กทรอนิกส์ Hi baby อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะจำนวนมากรวมถึงสมาร์ทโฟนถูกประกอบขึ้นในเม็กซิโกหรือต้องพึ่งพาส่วนประกอบที่ผลิตที่นั่นนะคะภาษีศุลกากรอิเล็กทรอนิกส์นะคะอาจทำให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคสูงขึ้นโดยเฉพาะอุปกรณ์อย่างเช่นทีวีนะคะแล็ปท็อปแล้วก็เครื่องใช้ภายในบ้านที่ต้องพึ่งพาการผลิตของเม็กซิโกนะคะอันดับต่อไป เชื้อเพลิง แร่แล้วก็น้ำมันนะคะแคนาดาเนี่ยเป็นผู้ส่งออกน้ำมันดิบแล้วก็ปิโตรเลียม กันรายใหญ่ที่สุดไปยังสหรัฐอเมริกาภาษีศุลกากร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเพิ่มต้นทุนเชื้อเพลิงส่งผลกระทบต่อราคา แก๊สแล้วก็น้ำมันทำทำความร้อนนะคะซึ่งหมายความว่าผู้บริโภค มีแนวโน้มที่จะเห็นราคาที่สูงขึ้นที่ปั๊มน้ำมันนะคะโดยหลาย หลายเซนต์ต่อแกลลอนนะคะทุกคนจะถูกเพิ่มเข้าไปในราคาน้ำมันเบนซินแล้วก็ดีเซลนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ เมียบอกนะว่าราคาน้ำมันแพงขึ้นอีกอะทุกคน <laughs> เนาะตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเราจ่ายแบบ สองเท่าสามเท่าอะนะทุกคนเนาะ ค่าแรงก็ไม่ได้ขึ้นมากอะเนาะ โอเคต่อไปในอุตสาหกรรมของพลาสติกแล้วก็ผลิตภัณฑ์พลาสติกนะทุกคนแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกเนี่ยจัดหา วัสดุแล้วก็ผลิตภัณฑ์พลาสติกจำนวนมากที่ใช้ในบรรจุภัณฑ์การก่อสร้างนะคะแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคภาษีศุลกากรจะเพิ่มต้นทุนสำหรับธุรกิจแล้วก็ผู้ผู้บริโภคในอุตสาหกรรมที่ต้องพึ่งพาพลาสติกนะคะอันนี้ก็มีผลกระทบนะต่อไปเครื่องจักรและอุปกรณ์ อุตสาหกรรม แคนาดาแล้วก็เม็กซิโกนะคะยังส่งออกเครื่องจักรกลหนักนะคะเครื่องยนต์แล้วก็เครื่องมืออุตสาหกรรมที่ใช้ในการผลิตและการก่อสร้างนะทุกคน หากมีการกำหนด <laughs> ภาษีศุลกากรของทรัมป์นะคะอุตสาหอุตสาหกรรมของสหรัฐเนี่ยจะต้องเผชิญกับต้นทุนอุปกรณ์ที่สูงขึ้นอย่างเช่นนะคะเครื่องจักรอุตสาหกรรมหม้อไอน้ำและก็อุปกรณ์ไฟฟ้าต้นทุนที่สูงขึ้นอาจทำให้โครงการก่อสร้างก็ผลิต การผลิตนะช้าลงซึ่งใน การกลับกันนะคะอาจส่งผลต่อบริษัทในการอุตสาหกรรมเหล่านี้นะคะ ถ้าเขาบอกว่านี้ถ้าโหวตให้ทรัมป์นะคะเพราะคิดว่าเขาจะทำให้ค่าที่อยู่อาศัยลดลงไม้ปูนซีเมนต์แล้วก็วัตถุอื่นๆนะจำนวนมากของ ของที่มาจากแคนาดานะซึ่งหมายความว่าต้นทุนการก่อสร้างจะสูงขึ้นนะคะอันนี้ก็นัก มีนักวิจารณ์ กล่าวนะคะของ ซี เอ็น เอ็น แล้วก็ต่อไปในเรื่องของ อุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมแล้วก็เหล็กนะคะแคนาดานะทุกคนเป็นซัพพลายเออร์ชั้นนำของอลูมิเนียมแล้วก็เหล็กซึ่งจำเป็นสำหรับการก่อสร้างการผลิต ยานยนต์นะคะแล้วก็บรรจุภัณฑ์ ภาษีศุลกากรนะคะจะเพิ่มต้นทุนวัตถุดิบส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมที่ใช้โลหะเหล่านี้นะคะแม้แต่ผลิตภัณฑ์อย่างเช่นพวกกระป๋องโซดาอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น ผลกระทบนะคะ เกี่ยวกับ การประกาศของทรัมป์ในเรื่องภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะกระทบในอุตสาหกรรมเหล่านี้นะคะก็มีทั้งหมดเจ็ด เจ็ดอุตสาหกรรมที่เขาพูดถึงนะก็มีหนึ่งยานยนต์แล้วก็ ชิ้นส่วนยานยนต์นะคะผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอันดับที่สองนะคะอันดับที่สามก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์อันดับที่สี่ก็จะเป็นเชื้อเพลิงแร่แล้วก็น้ำมันนะคะอันดับที่ห้าพลาสติกและผลิตและผลิตภัณฑ์พลาสติกอันดับที่หกก็เครื่องจักรและอุปกรณ์อุตสาหกรรมนะคะอันดับที่เจ็ดก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมแล้วก็เหล็กนะคะซึ่งจะมีผลกระทบจะทำให้ราคา สูงขึ้นนะคะต้นทุนก็จะสูงขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องที่เขาเอามาวิเคราะห์กันนะคะอาจจะค่าใช้จ่ายเราอาจจะสูงขึ้นเองนะ <laughs> ค่าแรงเท่าเดิมทุกคนไม่เป็นไรสู้ๆสู้ๆกันทุกคนคนไหนที่ทำงานก็เป็นกำลังใจให้นะคะวันก็ทำงานนะทำทุกอย่างที่เขาจ้างนะคะแล้วได้ตังค์ <laughs> เนาะเนาะคุปเนาะทำทุกอย่าง ทุกอย่างคุปก็ทำงานคุปก็ทำงานช่วยมามี นี่ยังไง วันนี้วันก็เอาเรื่องนี้มาฝากทุกคนนะคะคนไหนที่ไม่มีเวลาอ่านข่าวหรือไม่ได้มีเวลาดูข่าวนะก็อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะทุกคนไม่ไม่ได้มาในเรื่องของประกันสังคมหรือ ไม่ได้เคอะไรนะมาในเรื่องนี้เพราะว่ามันก็สนใจนะว่ามันจะมีผลกระทบอะไรบ้างนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะคะของจีนเองเนาะที่เราพูดไปเมื่อวานเนี่ยเนาะ ก็ก็หวังว่ารัฐบาลชุดใหม่จะทำให้อะไรอะไรมัน ไม่แพงเกินไปทุกคนเนาะ ก็ไม่เป็นไรเปลี่ยนลองเปลี่ยนรัฐบาลดูบ้างนะคะถ้าสี่ปีไม่ work เราก็ เลือกคนใหม่เนาะทุกคนนะก็หวังว่าจะเป็นอะไรที่ออกมาใน ในทางที่เป็นบวกนะทุกคนเนาะเนาะคูเปอร์เนาะคูเปอร์ก็จะได้ของเล่นที่มีราคาแพง <laughs> ไม่มีเงินซื้อให้นะคุป เล่นของเก่าไปก่อนนะลูก <laughs> โอเคค่ะทุกคนยังไงวันนี้วันกับคูเปอร์ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่กดไลค์ให้วิดีโอนะคะแล้วก็เอ็นดูคูเปอร์ขอบคุณมากๆนะคะเจอวันแล้วก็ต้องมีคูเปอร์วันนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ อ่า enjoy กับ holiday นะคะ Thanksgiving ก็ผ่านไปแล้วเดี๋ยวเข้ามาก็จะเป็นคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะคะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆคลิปนี้วันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนลูกสวัสดีสวัสดีครับอืม ยูนี่สุดยอด bye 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 baby bye bye อ๋อโอเคโอเค